สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชายพาเบิ่งนะครับเลือกตั้งอบจนะครับมีคำถามมาอีกแล้วครับบอกว่าที่เขาเลือกตั้งอบจกันเนี่ยหรือว่าสจกันเนี่ยเขาเงินเดือนเท่าไหร่กันนะครับซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันผมก็เลยไปหาข้อมูลในเน็ตมาแต่ข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่ปีปัจจุบันนะครับแต่ผมคิดว่าปีปัจจุบันเนี่ยก็ไม่น่าจะห่างกันมากเท่าไหร่นะครับก็เลยพอมาเป็นข้อมูลได้นะครับมาดูเงินเดือนของนายกอบจก่อนว่าเท่าไหร่นะครับให้ทายว่าเท่าไหร่ อ่าบอกให้แล้วกันนะเงินเดือนนายกอบจจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเงินเดือนเลยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับแต่จะไม่จบแค่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ นะมันจะมีค่าได้อีกสองตัวนะครับก็คือค่าตอบแทนประจำตำแหน่งได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็น หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ แล้วนะแล้วยังมีค่าตอบแทนพิเศษอีก หนึ่งหมื่น บาทดังนั้นน่ะ นายกอบจจะได้เงินเดือนรวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับอ่านี่นายกไปแล้วนะต่อมารองนายกได้เท่าไหร่นะครับรองนายกอบจนะครับจะได้เงินเดือน สามหมื่นห้าพันสี่สิบ บาทนะครับ ไม่ใช่ สามหมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับแล้วก็ได้ค่าตอบแทนตำแหน่งนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ค่าตอบแทนพิเศษอีก เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมแล้วรองนายกอบจจะได้เงินเดือนทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้รองนายกนะครับก็จะ ต่ำกว่านายกประมาณสัก สามหมื่น บาทนะครับต่อมาเลขาล่ะเลขาอบจนะครับเลขาอบจจะได้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สี่ร้อยสี่สิบ บาทเลขานะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทไม่มีค่าตอบแทน ประจำตำแหน่งไม่มีค่าตอบแทนพิเศษนะครับจะได้ฟิกเลย หนึ่งหมื่นเก้าพัน สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับแล้วที่ปรึกษานะครับ ที่ปรึกษานะไม่ใช่เลขานะที่ปรึกษานายกอบจเนี่ยก็จะได้เงินเดือนต่ำกว่าเลขาหน่อยหนึ่งพันบาทก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่คือเลขา แต่อย่าลืมที่ผมบอกไปคลิปแรกๆจะมีแบ่งเป็นสองส่วนนายกอบจ นะครับแล้วก็สภาอบจนะครับทำงานคู่กันสภาอบจเป็นคนร่างกฎหมายใหม่นะครับ สภาอบจมีเงินเดือนเท่าไหร่ประธานสภาอบจ ได้เงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อย สี่สิบ บาท สามหมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาทประธานสภานะรองประธานสภานะครับได้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับจะต่างกันอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ ประธานกับรองประธานต่างกัน หกพัน สุดท้ายนะครับก็คือสจนะครับหรือสอบจสภาเอ่อสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ตอนนี้มีผู้สมัครรวมกันประมาณร้อยกว่าคนเนี่ยเขาเงินเดือนเท่าไหร่กันนะครับ ค่า ค่าหาเสียงเนี่ยเขาจะระบุกันไว้เลยนะ ไม่เกิน สี่แสน บาทต่อคนนะครับ แล้วมาดูเงินเดือนเขาเงินเดือนเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อึ้งเหมือนกันนะสจได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ก็ถือว่าน้อยเหมือนกัน <laughs> ก็อึ้งเหมือนกันว่าทำไมได้น้อยจังนะครับ อันนี้ก็คือที่ผมไปหามาได้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าผมมีอะไรเด็ดๆนะครับ เกี่ยวกับการเลือกตั้งอบจครั้งนี้ทุกคนฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับชายพาเบิ่ง สวัสดีครับ